สันจมูกแดงเกิดจากอะไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะหมอศรนะคะ วันนี้นะคะหมอก็จะมาตอบคำถามที่ทุกคนถามกันมานะคะ ว่าสันจมูกแดงหลังเสริมจมูกเนี่ยเกิดจากอะไร ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีอาการสันจมูกแดงหลังเสริมจมูกเนี่ยอาจจะต้องแบ่งได้เป็นสองกรณีค่ะ กรณีแรกก็คือเกิดจากการติดเชื้อ ถ้าเป็นกรณีที่เกิดจากการติดเชื้อเนี่ยสันจมูกนอกจากจะแดงแล้วเนี่ยจะมีอาการบวมร่วมด้วย หรือว่าอาจจะมีอาการปวด แผลผ่าตัดอาจจะมีน้ำไหลออกมาค่ะ ซึ่งถ้ามีอาการติดเชื้อนะคะ ต้องรีบไปพบแพทย์โดยด่วนเลยค่ะ เพราะว่าอาจจะต้องเอาซิลิโคนหรือวัสดุที่เสริมจมูกเนี่ยออกค่ะ ส่วนในกรณีที่สองนะคะ ถ้าไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อ สันจมูกที่แดงเนี่ยมักจะมีอาการร่วมกับผิวหนังบางทำให้เห็นเส้นเลือดฝอยชัดค่ะ ซึ่งกรณีนี้นะคะก็จะเกิดจากการที่จมูกของเราเนี่ยตึงเกินไปค่ะ วิธีแก้ไขเนี่ยก็อาจจะต้องมีการลดความโด่งของซิลิโคนลง หรือนอกจากลดความโด่งของซิลิโคนเนี่ยอาจจะต้องแก้ด้วยการใช้เนื้อเยื่อตัวเอง หรือว่าเนื้อเยื่อเทียมเนี่ยเข้าไปรองบริเวณเหนือซิลิโคน เพื่อเพิ่มความหนาของผิวหนัง หรือในบางเคสอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นการใช้เนื้อเยื่อตัวเองทั้งหมดในการเสริมบริเวณสันจมูกค่ะ แต่ถ้าทำการแก้ไขด้วยการผ่าตัดแล้วเนี่ยยังไม่หายในกรณีของรอยแดง หรือว่าเห็นเส้นเลือดฝอยชัดนะคะ อาจจะต้องมีการใช้เลเซอร์ประกอบด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในการเสริมจมูกเนี่ยเราไม่ควรเสริมจนตึงเกินไปจนฝืนเนื้อเยื่อของเราค่ะ เพราะว่านอกจากจะทำให้มีอาการสันแดง หรือว่าจมูกบางแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงในการเกิดการทะลุได้ค่ะ หรือว่าโครงสร้างจมูกล้มได้นั่นเอง